ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 749 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิพลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่เป็นอย่างไรบ้างคะเดินยืนนั่งนอนหรือคูเข้าเหยียดออกได้รู้สึกตัวมีสติสัมปชัญญะบ้างมากน้อยแค่ไหนคะซึ่งขณะนี้เรากำลังศึกษากันอยู่ในเรื่องของอิริยาบถบัพพะสัมปชัญญะบัพพะกันอยู่ใช่ไหมคะซึ่งก็ทบทวนอีกครั้งหนึ่งในอิริยาบถนะคะว่าใครเดินเป็นการเดินของใคร เดินเพราะเหตุอะไรซึ่งท่านนั้นก็ได้เปรียบเทียบไว้หลายนัยยะนะคะอย่างเช่นเรือวิ่งไปได้เพราะกำลังของลมลูกศรวิ่งไปได้เพราะกำลังของสายฉันใดร่างกายก็ฉันนั้นเดินไปได้เพราะลมภายในพัดผันแม้กายยนต์นี้ที่นายช่างคือตัณหาประกอบไว้ เดินยืนนั่งได้ด้วยอำนาจของสายชักคือจิตเหมือนหุ่นยนต์เคลื่อนไหวได้ด้วยอำนาจของสายชักในเรื่องนี้จะมีสัตว์อะไรนอกจากเหตุปัจจัยที่ยืนหรือเดินไปด้วยอานุภาพของตนค่ะก็จำได้นะคะทุกอย่างนั้นมีเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้นเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไป ในสัมปชัญญะสี่ก็เช่นกันนะคะสัตตกะสัมปชัญญะนั้นในการจะไปในที่ไหนๆก็คำนึงถึงผลได้และผลเสียนั้นก็คือประโยชน์แก่เราหรือไม่มีประโยชน์เอาแต่ประโยชน์เป็นหลักถึงจะจัดว่าเป็นสัตตกะสัมปชัญญะส่วนสัปปายะสัมปชัญญะนั้นคำนึงถึงความสบายหรือไม่สบายต่อกุศลในการที่จะกระทำกิจตรงนั้นค่ะดังนั้นหมายถึงว่าผู้จะประพฤติธรรมในแง่เหล่านี้ได้ต้องเป็นผู้มีญาณปัญญานะคะได้ศึกษาพระธรรมคำสอนตามที่พระองค์ตรัสเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วและใส่ใจน้อมนำมาปฏิบัตินั้นเองค่ะส่วนโคจรสัมปชัญญะนั้นก็แบ่งออกได้เป็น4หมวดย่อยนะคะคือภิกษุนำไปไม่นำกลับภิกษุไม่นำไป แต่นำกลับภิกษุไม่นำไปไม่นำกลับและสุดท้ายคือภิกษุทั้งนำไปนำกลับซึ่งได้ศึกษาตัวอย่างไปแล้วของพระอริยเจ้าทั้งหลายถึง2ตัวอย่างนะคะก็มาศึกษาต่อในลำดับที่3คือเรื่องของพระภิกษุ50รูปที่จำพรรษาที่กลัมพติฏฐวิหารดังนี้ค่ะได้ทราบว่าในวันอาสาฬหปุณณมีในวงเล็บคือกลางเดือน8ถ้าเหล่านั้นได้ทำกติกาวัดกันไว้ว่าถ้าพวกเรายังไม่บรรลุอรหันต์แล้วจะไม่พูดคุยกันและเมื่อจะเข้าบ้านบิณฑบาตแต่ละลูกก็อมน้ำแล้วจึงเข้าไปเมื่อถูกถามถึงวันเป็นต้นก็ปฏิบัติดังที่กล่าวมาแล้วนั้นแหละ คนทั้งหลายเห็นรอยบ้วนน้ำณที่นั้นแล้วก็รู้ว่าวันนี้พระมารูปเดียววันนี้มาสองรูปจึงคิดกันอย่างนี้ว่าถ้าเหล่านี้ไม่พูดเฉพาะกับเราหรืออย่างไรหรือแม้แต่พวกกันเองก็ไม่พูดถ้าหากท่านไม่พูดกันท่านจักวิวาทกันเป็นแน่มาเถิดเราทั้งหลายจะให้ท่านขอขมากันทุกคนจึงพากันไปวัดไม่ได้เห็นพระภิกษุในที่แห่งเดียวกันถึงสองรูปในจำนวนพระ50รูป ต่อมาบรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นผู้มีตาดีก็จะพูดว่าพ่อคุณเอ๋ยคนทะเลาะกันจะไม่มีโอกาสเช่นนี้ลานเจดีย์ลานโพก็กวาดเรียบร้อยไม้กวาดก็เก็บไว้ดีน้ำฉันน้ำใช้ก็จัดไว้เรียบร้อยต่อจากนั้นเขาเหล่านั้นก็พากันกลับ ในภายในพรรษานั้นเองพระภิกษุแม้เหล่านั้นก็บรรลุอรหัตในวันมหาปวารณาจึงปวารณากันด้วยวิสุทธิปวารณาไงคะฟังแล้วชื่นใจมากเหลือเกินใช่ไหมคะ ควรแก่การอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุอย่างยิ่งซึ่งในการที่ท่านมีความสำรวมระวังกรรมฐานไปและก็นำกรรมฐานกลับการศึกษามาอย่างดีจึงทำให้ท่านปฏิบัติในกรรมฐานต่างๆได้ตรงตามพระธรรมคำสอนตรงตามพุทธประสงค์ที่พระพุทธเจ้าทรงประสงค์ให้ปฏิบัติค่ะจึงได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดทั้ง50รูปและในหมู่ของอุบาสกอุบาสิกาก็เป็นผู้น่ารักน่าเจริญใจนะคะคอยดูแลภิกษุด้วยความเคารพนะคะประพฤติธรรมเป็นอย่างดีหวังประโยชน์เกื้อกูลต่อภิกษุอย่างที่คอยตรวจตราดูแลว่าภิกษุมีใจบาดหมางกันหรือไม่นะคะและมีปัญญาที่จะตรวจสอบความจริงที่สุดของภิกษุทั้ง50รูปนั้นก็เข้าสู่การปวารณาแบบวิสุทธิปวารณาเพราะท่านได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์กันทั้ง50รูปภิกษุมีจิตประกอบด้วยกรรมฐานนั้นเองยกเท้าขึ้นเดินไปถึงใกล้บ้านแล้วอมน้ำไว้พิจารณาดูทางหลายสายที่ไม่มีผู้คนทะเลาะกันไม่มีนักเลงสุราและนักเลงการพนันเป็นต้นหรือไม่มีช้างดุม้าดุเป็นต้นแล้วเดินไปทางนั้นเหมือนท่านมหานาคเถระชาวกาลวาลิมณฑปและเหมือนกับภิกษุผู้จำพรรษา ในกลัมพัตติถวิหารดังที่พรรณนามานี้เหล่านี้นะคะมีการศึกษาพระกรรมฐานต่างๆมาเป็นอย่างดี ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดของกรรมฐานแต่ละอย่างและเป็นผู้ที่ประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจในตนเองว่ากรรมฐานแบบไหนเหมาะสมกับท่านนะคะจึงศึกษากรรมฐานหมวดนั้นๆมาเป็นอย่างดีและประพฤติตามคำสอนได้ถูกตรงตามพุทธประสงค์นะคะจึงได้ตรัสรู้ไม่เช่นนั้นแล้วถ้าประพฤติตามใจตนย่อมไม่สามารถแทงตลอดในอริยสัจได้ย่อมไม่พ้นจากทุกข์ค่ะ เธอเมื่อจะไปบิณฑบาตในบ้านนั้นก็จะไม่เดินเร็วเหมือนคนรีบร้อนเพราะว่าไม่มีธุดงค์อะไรที่มีชื่อว่าเป็นธุดงค์สำหรับผู้เดินบิณฑบาตเร็ว แต่ว่าเดินไม่โคลงกายเหมือนเกวียนบรรทุกน้ำเต็มไปถึงพื้นที่ราบเรียบและเข้าไปตามลำดับเรือนยืนคอยเวลาพอสมควรเพื่อสังเกตดูว่าเขาประสงค์จะถวายคือตักบาตรหรือไม่ประสงค์จะถวายรับภิกษาแล้วอยู่ในบ้านหรือนอกบ้านหรือมายังวิหารนั้นเองนั่งในโอกาสที่สมควรตามสบายแล้วมนสิการกรรมฐานกำหนดปฏิกูลสัญญาในอาหารพิจารณาโดยเปรียบเทียบกับน้ำมันหยอดเพลา ผ้าพันแผล และเนื้อบุตรนำอาหารที่ประกอบด้วยองค์แปดมาไม่ใช่ฉันเพื่อจะเล่นไม่ใช่ฉันเพื่อจะตกแต่งไม่ใช่ฉันเพื่อจะประดับประดาและฉันแล้วจัดเรื่องเกี่ยวกับน้ำในวงเล็บดื่มล้างเสร็จแล้วระงับความลำบากที่เกิดจากอาหารในวงเล็บเมาเข้าสุกสักครู่หนึ่งแล้วจึงมนสิการกรรมฐานนั้นแหละในเวลาหลังฉันเหมือนกับเวลาก่อนฉันและในเวลาปัจฉิมยามเหมือนกับเวลาปฐมยามภิกษุรูปนี้เรียกได้ว่าทั้งนำไปและนำกลับ พิจารณาแบบไหนนะคะก็แบบน้ำมันหยอดเพลาเกวียนนึกออกใช่ไหมคะว่าแม้ล้อรถในปัจจุบันนั้นเขาก็ต้องมีน้ำมันหยอดเพื่อให้มันหล่อลื่นในยุคอดีตเกวียนก็เช่นกันใช่ไหมคะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าใส่น้ำมันไปเยอะแยะไหลท่วมนองแต่ใส่ไปพอประมาณให้มันพอที่จะเป็นไปได้ เช่นกันค่ะการทานอาหารหรือฉันอาหารของภิกษุเหล่านี้ท่านจะฉันพอประมาณให้ร่างกายนั้นพอประพฤติธรรมได้โดยสะดวกเพราะถ้ามากเกินไปเราก็คงพอประเมินได้นะคะเมาพัดค่ะหลับนะคะไม่สามารถที่จะเจริญกรรมฐานเหล่าใดได้แม้บางทีเดินจงกรมยังเดินโซซัดโซเซเพราะเมาพัดค่ะส่วนในเรื่องของผ้าพันแผลนะคะในกายนี้ซึ่งในภาษาของพระธรรมใช้คำว่าลำไส้ใหญ่นั้นแน่นอนค่ะมีธาตุชนิดหนึ่งที่เราคุ้นชินกันใช่ไหมคะคือธาตุไฟซึ่งเป็นตัวช่วยย่อยเรียกว่าปาจกะเตโชนั่นเองนะคะเมื่อได้เวลาก็ไหลออกมาก็กัดในส่วนของลำไส้ใหญ่หรือที่เราเรียกว่ากระเพาะในยุคปัจจุบันนั้นเองค่ะแล้วเป็นอย่างไรล่ะคะถ้าไม่มีการพันแผลแผลก็จะเหวอะหวะออกไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอาหารที่เรากินก็เช่นกันค่ะเป็นส่วนที่เปรียบประดุจผ้าพันแผลเวลาเราพันแผลก็แค่ปกปิดแผลเท่านั้นใช่ไหมคะไม่ให้มีการกระทบกับปัจจัยภายนอกซึ่งจะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้เช่นกันค่ะการรับอาหารเข้าไปก็พอเหมาะพอควรเพื่อปกปิดแผลเหล่านั้นไม่ให้เกิดอาการที่รุนแรงขึ้นไปอีกค่ะซึ่งในการพิจารณานั้นท่านก็กล่าวอย่างนั้นนะคะคือให้รับไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลต่อการประพฤติธรรมและในหัวข้อของเนื้อบุตรนั้นท่านก็ได้อธิบายในเรื่องเหล่านี้ว่าหญิงชายคู่หนึ่งเดินทางไกลใช่ไหมคะแล้วก็ไม่มีอาหารในที่สุดเมื่อบุตรตายลงก็เอาเนื้อของบุตรนั้นล่ะมากินชำแหละทีละน้อยทีละน้อยแล้วที่สำคัญคือถามว่าบุคคลที่เป็นพ่อแม่กินเนื้อบุตรนั้นกินด้วยความรื่นเริงบันเทิงใจหรืออร็ดอร่อยหรือไม่นั้นก็คงไม่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะกินไปด้วยการพิจารณาไปโดยไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานซึ่งคงไม่มีพ่อแม่คนไหนนะคะที่จะกินเนื้อบุตรด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินและมัวเมาและที่สำคัญก็คือคงระลึกอยู่อย่างต่อเนื่องว่าเป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้เท่านั้นเพื่อความเป็นไปได้แห่งอัตภาพนี้เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกายเท่านั้นเองและเพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ด้วยการทำอย่างนี้ย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าไม่ยังให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วยความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วยและความเป็นอยู่โดยผาสุกจักมีแก่เราฉะนั้นในการพิจารณาเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะข้อสุดท้ายหากเราศึกษามาเราก็คงนึกได้ใช่ไหมคะว่าพระองค์ตรัสว่าสัตว์โลกทั้งหลายนั้นน้อยนักที่ไม่เป็นญาติกันเนื่องจากสังสารวัฏอันหาเบื้องต้นที่กำหนดรู้ไม่ได้ ขณะที่เรากินเนื้อหมูเห็ดเป็ดไก่เหล่านั้นก็เป็นเหมือนเนื้อของบุตร คนแล้วคนเล่าค่ะเมื่อพิจารณาอย่างนี้เราจะกินอย่างเมามันหรือไม่ก็คงไม่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมคะจึงเป็นการรับอาหารด้วยโภชเนมัตตัญญุตาด้วยความพิจารณาจึงเป็นไปเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ไม่เป็นไปด้วยความมัวเมาซึ่งท่านพิจารณาทั้งก่อนและหลังฉันภัตตาหารก็เช่นกันนะคะส่วนในเรื่องปฐมยามและมัชฌิมยามนั้นท่านก็พิจารณาธรรมะอย่างต่อเนื่องนะคะภิกษุอย่างนี้จึงเรียกได้ว่าทั้งนำไปและนำกลับ ก็เถอะเมื่อบำเพ็ญคตปัจจาคติกวัตรกล่าวคือการนำไปและนำกลับนี้ถ้าหากมีอุปนิสัยสมบูรณ์ไซก็จะบรรลุอรหัตในปฐมวัยนั้นเองถ้าหากไม่บรรลุในปฐมวัยต่อไปก็จะบรรลุในมัชฌิมวัยถ้าหากในมัชฌิมวัยไม่บรรลุไซต่อไปก็จะบรรลุในปัจฉิมวัยถ้าหากในปัจฉิมวัยไม่บรรลุต่อไปก็จะบรรลุในมรณสมัยถ้าหากในมรณสมัยไม่บรรลุไซ ต่อไปก็จะเป็นเทพบุตรแล้วบรรลุถ้าหากเป็นเทพบุตรแล้วก็ยังไม่บรรลุไซ เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จอุบัติจะเกิดขึ้นแล้วทำให้แจ้งปัจเจกโพธิญาณถ้าไม่ทำให้แจ้งปัจเจกโพธิญาณไซต่อไปจะเป็นผู้รู้โดยเร็วในวงเล็บขิปปาภิญญาบุคคล ต่อพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหมือนพระพาหิยะทารุจิริยะเถระ จะมีปัญญามากเหมือนพระสารีบุตรเถระจะมีฤทธิ์มากเหมือนพระโมคคัลลานะเถระจะเป็นผู้บอกธุดงค์เหมือนพระมหากัสสปะเถระจะเป็นผู้มีทิพยจักษุเหมือนพระอนุรุทธะจะเป็นพระวินัยธรเหมือนพระอุบาลีเถระจะเป็นพระธรรมกถึกเหมือนพระปุณณมันตานีบุตรเถระจะเป็นผู้อยู่ป่าเป็นประจำเหมือนพระเรวตะเถระจะเป็นพระหูสูตรเหมือนพระอานนท์เถระ หรือจะเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาเหมือนพระราหุลเถระพุทธบุตรดังนี้ ภิกษุผู้นำไปและนำกลับในสี่วาระนี้จะมีโคจรสัมปชัญญะถึงยอดในวงเล็บคือวิปัสสนาด้วยประการดังที่พรรณนามานี้อยากเป็นภิกษุรูปแบบใดนะคะที่ดีที่เลิศทั้งหลายนั้นก็ต้องหมั่นพิจารณาตามแบบที่ท่านแสดงเอาไว้นี้ค่ะจึงจะเป็นไปตามพุทธประสงค์คิดตามความคิดของตนย่อมไม่สามารถเข้าถึงประโยชน์อันสูงสุดได้เลยค่ะ ซึ่งท่านกล่าวเอาไว้ตามลำดับเลยนะคะซึ่งหากมีอธิการหรืออุปนิสัยที่สมบูรณ์ก็จะได้บรรลุอรหันต์ตั้งแต่ปฐมวัยอะค่ะแล้วไล่ไปตามลำดับคิดดูสิคะว่าการฝึกกุศลให้เกิดขึ้นในชีวิตตลอดตั้งแต่รู้สึกตัวจนหลับไปนั้นมีค่ามากเหลือเกินนะคะ เราต้องศึกษาฟังแล้วจดจำน้อมนำมาพิจารณาไตร่ตรองและปฏิบัติให้เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันกุศลที่เกิดอย่างต่อเนื่องย่อมเป็นปัจจัยต่อกรรมฐานที่มีกำลังยิ่งขึ้นและที่สุดก็ก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ในกาละที่บริบูรณ์พร้อมแห่งอินทรีย์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ